เราอยากเป็นครู อยากเป็นครูมากๆอยากเป็นครูเนี่ยไม่ใช่แค่คำว่าครูเทียมครูเทียมครูสอนเต้นแต่เราอยากเป็นครูโดยวิญญาณโดยความรู้สึกคำว่าครูเนี่ยคนจะเรียกเราครูมันไม่เกี่ยวกับปริญญาตรีปริญญาโท ใครก็ได้ถ้าอยู่ทำตัวเป็นครูได้
อือฮึ
ครูคือผู้ให้
ค่ะ
ครูคือผู้เสียสละ
ไปอยู่กับคุณพุ่มพวงได้ยังไงคะครูขา
การที่อยู่พุ่มพวงนี้จะเรียกเป็นซุปเปอร์สตาร์นะถ้าปัจจุบันนี้คือซุปเปอร์สตาร์จริงๆการที่เขาพบตัวนั่งคุยเนี่ยไม่มีโอกาส
อือฮึ
ไม่มีโอกาสเลยครับใช้ การเชื่อมต่อ จากบุคคลคนหนึ่งนะฮะให้เบอร์ แล้วพุ่มพวงเนี่ยก็จะโทรเข้ามาที่บ้าน
ยกหูหา
ยกหูหากันแล้วตั้ง10คำถามแรก อย่างนี้เลยนะคุณ
เหมือนสัมภาษณ์ใช่ไหม
เหมือนสัมภาษณ์แต่เราก็ไม่นึกว่าสัมภาษณ์เหมือนพูดคุยนะ เขาไม่ได้ว่าข้อที่หนึ่งอย่างนั้นเขาไม่พูดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าสมมติว่า เขาไม่เรียกครูนะเขาไม่เรียกครูเขาไม่เรียกครูเพราะว่าเขาจะเรียกใครครูยากมากเขาก็นายอ่ะ ครับผมนะพึ่งเขาจะครับผมมาก
อือฮึ
แล้วนายคิดยังไงถ้าจะทำวงเราถ้าจะทำเพลงเปิดวงคือทุกวงเนี่ยต้องมีเพลงที่เป็นเพลงสากลเปิดวงก่อนที่จะมีเพลงลูกทุ่งสำคัญมากนะคุณเขาเรียกเพลงเปิดวงนี่ใครไม่ได้ดูนี่เสียใจมาก
อือฮึ คือเขาก็ลองเราแหละว่าถ้าเกิดเรามีไอเดียยังไงเนี่ยเขาจะรับ
ครับ ใช่ ใช่เขาบอกว่า อยากทำเพลงอะไร
อือฮึ
เราตรงนั้นตอนนั้นรัมมาด้ามาแรง แต่ได้จับคู่เต้นใช่ไหมเราก็นึกถึงทางเราที่เรียนลีลาศมาฉะนั้นรัมมาด้าเป็นเรื่องที่เราชอบและอยากทำให้ลูกทุ่ง
อือฮึ
อันหนึ่งผ่านอันสองผ่านแต่ละคำที่เขาลองของเราคิดว่าลองของเนาะเราก็ตอบในความรู้สึกของเรา คุยกันอยู่เป็นชั่วโมงนะ เป็นชั่วโมงแต่ไม่ได้ดูนาฬิกาว่ากี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มนะแต่นานมากอะรู้สึกหูร้อนหมดเลยคือโทรศัพท์บ้านด้วยนะครับเราก็เลยบอกโอ้โหนี่เราคุยกับพึ่งนี่ เหมือน1 2 3 4 5จนจบเขาบอกว่า ฉันรับนาย มาเป็นครูสอนเต้นวงฉันพึ่งจะมีโจทย์นึงให้เราได้ทำเขาบอกว่า อยากจะทำให้เป็นแดนเซอร์ลูกทุ่งไม่อยากทำเป็นหางเครื่องลูกทุ่งเพราะทำมานานแล้ว
อือฮึ
ฉะนั้นการที่จะทำเป็นหางเครื่องลูกทุ่งพึ่งก็บอกว่าครูต้องเต้นด้วยนะคะ
ก็เลยเป็นที่มาของครูที่ได้เต้น
เราต้องเต้น ได้เต้นด้วยอยู่ข้างพึ่ง
ได้เต้นทุกครั้งอยู่ตลอดเวลานะคะ
ครับ ใช่ครับอยู่ข้างๆเขาเลยอยู่ข้างๆเขาเลยแล้วข้างๆเป็นมีความสุขมากมีความสุข
อือฮึ
ในวัย ที่ถือว่าเรา happy กับชีวิต
2 ปี
2ปีครับ
ถือว่าเป็น2 ปีที่มีความสุขแล้วไปมายังไงชีวิตก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้พบกับคุณเอกชัยศรีวิชัย
2ปี อันนี้เยอะมากการที่เราทำพุ่มพวงแล้วพุ่มพวงดวงจันทร์ถือว่าเธอซุปเปอร์สตาร์
ค่ะ
เมื่อเพิ่งเสียชีวิตไป ก็ต้องผันคือการเบื่อ พอหมดพุ่มพวงเบื่อเบื่อแล้วก็ไปทำคาเฟ่ตอนนั้นคาเฟ่บูมมาก
อือฮึ
คาเฟ่แอนด์คาบาเร่โชว์
โอ้ใช่มันมีอยู่ยุคหนึ่งแบบโอ้โห
ใช่ อ๋อ นักร้องต้องมาเต้นหมดเลยนะครับนักร้องเต้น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 ่
อูฟูใช
ก็ไปสอนตามคาเฟ่ต่างๆแล้วก็ทำโชว์ในคาเฟ่คุณเอกชัยเนี่ยก็ได้มานั่งที่คาเฟ่มาเยี่ยมคุณครูมาเยี่ยมมาดูหลายๆอย่าง
ค่ะ
มาดูแล้วก็ชวนไปเที่ยววงเขาพอไปดูวงคุณเอกชัยเขาจะตั้งเอกชัยศรีวิชัยอาภาพรดามยุรี
เออตอนนั้นเขาจะมาเป็นแพ็คกันอ่าฮะ
เป็นแพ็ค4 คน แล้วพอไปนั่งดูเขาภาษาเรานะทำไมวงเธอเน่าเน่า ดูไม่ได้เลยอะ
ไม่กลัวเขาเสียใจเหรอ
คือความรู้สึกว่าเราเป็นคนตรงนะคือเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่ต้นถ้าไม่ใช่ครูเทียมเขามีใครคบหรอก
อือฮึ
เขาบอกปากลายมากแต่เราก็ต้องบอกความจริง
ค่ะ
คือพูดยังไงที่เขาจะรู้เลยเดี๋ยวนั้นไม่ต้องอ้อมค้อม
อือฮึ
แล้วพอไปดูแล้ว แล้วก็ฟังคำเขาคำหนึ่งเขาบอกว่าเขานะได้รู้จักกับครูสอนเต้นคนหนึ่งถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือมากเก่งมากแต่ดูวงเขาสิเราก็เกิดความสงสารแล้วบอก เอ๊ะหรือเราจะกลับมา
ทำอีกครั้งหนึ่งู
วงการล กทุ่งอีกสักวงหนึ่งไหม
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าอย่าไปเบื่อมันเลย สิ่งที่เราไปทำคาเฟ่มันก็ไม่ใช่ลูกทุ่ง มันก็เป็นเรื่องราวของโชว์ ฉะนั้น สิ่งที่มันฝังเรามาตั้งแต่ต้นมันคือลูกทุ่ง
อือฮึ
ถามว่าตอนนั้นประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ไหมธรรมดาเหมือนเพื่อนๆยังมีครูเก่งๆอีกเยอะมากในวงการลูกทุ่ง
อือฮึ
เราก็เลยเอ๊ะ มันยังติดอะไรอยู่ในใจตลอดอะติดอะไรตลอดก็บอกอ่ะงั้นมาทำเอกชัยแล้วกัน
งั้นวันนี้คุณเอกชัยก็มีความรู้สึก
ครับ
แต่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรฝากมาให้ครูเทียมเราไปดูกันไปฟังกันค่ะ
ใช่ไหม <laughs>
ปัจจุบันนี้พอหลังจากที่ครูกลับมาทำศรีวิชัยโชว์ครูทำโชว์เองทั้งหมด เสื้อผ้าเองทั้งหมด เป็นคนออกแบบคิดอะไรเองทั้งหมดโดยที่ผ่านคอนเซปต์ของพี่เอกว่าพี่เอกอยากได้ประมาณไหน แล้วก็หา reference มานั่งให้แกดู แล้วแกก็เป็นคนเข้ามาทำแล้วก็ ที่สุดก็คือมันก็กลับมาประสบความสำเร็จสูงสุด ในความเป็นศรีวิชัยโชว์อีกครั้งหนึ่งกับการได้ทำงานร่วมกับครู ครูไม่ใช่แค่เป็นเพียงเพื่อนทำงาน แต่ครูเป็นหุ้นส่วนชีวิต ครูเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายพี่เอก ขาดเขาไม่ได้ด้วย ทั้งชีวิตนี้เลย สิ่งที่อยากจะฝากบอกครูก็คือว่า เราไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วในชีวิตเราที่จะเดินต่อไปห่วงแต่สุขภาพร่างกาย คือเขาเป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ สิ่งที่ห่วงเขามากก็คือเรื่องสุขภาพมากกว่า
บอกฉันเนี่ย
เป็นความรู้สึกที่เขามีมาฝากถึงครู
ให้ฉันดูแลตัวเองนะฉันไม่เคยเข้าโรงพยาบาลนะแต่เจ้าตัวหามเข้าโรงพยาบาล800
จริงเหรอ
รอบแล้ว ฉันเฝ้าตลอดคือบอกแต่เรานะ
<laughs>
แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะมาก
แต่ครูแข็งแรงดีนะคะ
ฉันไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
อือฮึ
ไม่ค่อยได้ฉีดยาโรงพยาบาลกับครูเทียมนี่ก็จะบอกว่าวันไหนที่ใครก็แล้วแต่รู้ว่าครูเทียมเข้าโรงพยาบาลรีบไปเยี่ยมนะ เผื่อไม่ได้ออกเอาจริงๆอย่างนั้น
ไม่หรอกค่ะต่างคนก็ต่างเป็นห่วงซึ่งกันและกันก็ดูแลสุขภาพของตัวเองซึ่งกันและกันคุณเอกด้วยก็เช่นเดียวกัน
จริง ครับ ครับ เป็นเรื่องที่ดี
อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องงานของครู
ครับ
ไปมายังไงถึงได้น่าจะเป็นครั้งแรกในบ้านเราที่มีบริษัท เป็นแดนเซอร์
ครับ
รับจ้างงานแบบที่ครูเทียมทำด้วยเหตุผลอะไรทำไมครูถึงมาเปิดบริษัทชื่อบริษัทว่าไทยแดนซ์เป็นระบบรูปแบบของบริษัท
ครับ ไทยแดนครับ ครับ จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะฮะเราเริ่มทำ dance เป็นทีม dance เต้นก่อน
อือฮึ
คือเริ่มจากคุณเอกมาก็มาจับตรงนี้มาจับแล้วก็ทำงานค่อนข้างเยอะมาก
อือฮึ
รายการนี่แบบว่าแดนเซอร์ครูจะเต้นทุกรายการเลย
ค่ะที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยทุกรายการ
รายการแน่นมากทุกรายการแล้วก็ชีวิตนี่จะอยู่ในสตูดิโออย่างเดียว
อือฮึ
อยู่อย่างนั้นตลอดเวลาหลายมากและคราวนี้การที่น้องๆช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤต น้องๆเด็กนักศึกษามหาลัย
ค่ะ
ก็เหมือนครอบครัวแทบจะส่งไม่ได้มันมีช่วงหนึ่งที่อันตรายมากสังคมไทยอาชีพแดนเนี่ยมันไม่มีที่รองรับน้องจะผ่อนรถสักคันจะพอมีตังค์บ้างนะฮะจะซื้อนู่นซื้อนี่ ระบบมันไม่ให้ฮะ
หรือแม้จะส่งเขาเรียนให้จบ
ครับระบบมันไม่ให้คือระบบการเงินน้องไม่ผ่านฉะนั้นเราก็มานั่งนึกกันว่า ทำไมเราไม่ทำบริษัทแดนเซอร์เกิดขึ้นในเมืองไทยให้มันจริงจังซะหน่อยอ่ะตัดสินใจเปิดไทยแดน
กี่ปีแล้วคะครูคะ
รู้สึกจะอยู่ประมาณ10นะฮะ10 ปีแล้วฮะ
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้ว
ชื่อบริษัทไทยแดนซ์เนี่ยเป็นที่รู้จักมาจนถึงวันนี้10
ไทยแดนครับ
ปี
คุณแบบมัน
มีพนักงานประจำเยอะไหมคะ
พนักงานประจำเรามีน้อยมากนะครับมีน้อยมากคนที่รับเงินเดือนจากบริษัทนี่น้อยมากนอกนั้นเป็นฟรีแลนซ์ประจำ
ค่ะ
ฟรีแลนซ์ประจำคือเราจะปลูกฝังเด็กที่บริษัทเรามันเราไม่ใช่เอาคนนอกเข้ามามันเหมือนเด็กที่เราคลอดออกจากบริษัทเอง
อ๋อ ค่ะ คือเราฝึกของเราเองด้วย
ใช่ครับบางทีเรารับขึ้นมาแบบรับขึ้นมาเหมือนเอางวดนี้เราเปิด open รับ แดนเซอร์ทั้งหมด 50-60 คน
อือฮึ
มา audition กันมาเข้าคอร์สเรียนคอร์สนั้นเรียนประมาณเดือนหนึ่ง
โห
50 คนเนี่ยเราจะเลือกได้ประมาณสัก10 หรือ 7 คน
โอ
นอกนั้นเขาก็มีวิชาที่มาเรียนแล้วแต่คุณจะไปไหนแต่เราจะเลือกสิ่งที่เราเห็นว่าใช่
้ เราเลือก เราอยากได้เรา
เราอยากได้เราก็เก็บเข้ามาเข้าบริษัท
ก็เลือกไว้อันนี้เป็นมาตรฐานเรา
ครับมาตรฐานเรา
เหมือนกับวันนี้ค่ะมีมาตรฐานมาตั้งแต่ตอนเปิดรายการแล้วและตอนนี้น้องๆเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขอคุยกับน้องๆดีกว่านะคะเริ่มจากหัวแถวเลยครูเทียมดุไหมคะ
ครับ ได้ อ่ะ
ไม่ดุครับใจดีครับ
ไม่ดู อันนี้
<laughs>
ตอนนี้ไม่ได้เต้นแล้วอันนี้เป็น
ไม่ได้เต้นแล้ว
choreograph
อ๋อ
อ่ะคือเป็นคนที่ออกแบบท่าเต้นที่บริษัทแล้วชื่อพี่น้ำหวานก็อันนี้อยู่มานานแล้ว
คือตอนเริ่มต้นน้ำหวานก็คือแดนเซอร์
เป็น
ครับ
ถูกไหมคะ
แดนเซอร์เหมือนกันครับ
วันนี้น้ำหวานโตแล้ว
โตแล้ว
ครูเทียมเองก็ผลักให้น้องไปอยู่ในจุดที่
ที่
โตขึ้น
โตขึ้น
มีความรับผิดชอบเป็นครู
ใช่ครับใช่ครับ
แทนได้
เป็นครูได้ครับตอนนี้ก็
นะคะ น้ำหวานอยู่กับครูมากี่ปีแล้วคะ
ก็ น่าจะ15 ปีได้แล้วครับ
โอ
เยอะ <laughs> ตั้ง้แต่ก่อนแต่งตั้งไทยแดนอีกก่อนที่ทำบริษัทอีกครับ
ว้าว
มาตั้งแต่เด็กๆมากๆ
โอ้ อะแล้วน้องผู้หญิงบ้างผู้หญิงบ้าง
ชื่อนี้ค่ะ
นี้อยู่มานานหรือยังคะ
หนูอยู่ที่นี่ประมาณ 12 ปีแล้วค่ะ
โอ
<laughs> นานมากนานมาก
้หนูนี่เรียนอะไรอ่ะหนูเรียนอะไรเรียนจบหรือยัง
หนูจบจากเซนต์จอห์นค่ะ
เซนจอน
จบหรือยังคะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว
พี่น้ำหวานบอกว่าครูเทียมไม่ดุแต่กับผู้หญิงละดุไหมคะ
ค่ะ ไม่ดุค่ะ
<laughs>
จะดุก็ต่อเมื่อที่ หนูเต้นผิดบางท่าเฉยๆ
อือฮึ
ถ้าหนูเต้นไม่สวยนี่โดนแน่ๆค่ะ
<laughs> เอออันนี้เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับงานเห็นครูเทียมบอกว่า
เกี่ยวกับงาน
พนักงานหรือว่าลูกศิษย์ของครูเทียมหรือว่าจากบริษัทไทยแดนซ์เนี่ยน้องๆต้องมีความมั่นคง
ครับ ครับ ครับ
ทางอาชีพแล้วน้องๆต้องเลี้ยงตัวได้แล้วต้องเลี้ยงบุคคลที่อยู่ข้างหลังได้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
คือน้องๆเนี่ยจบการศึกษาดี
ครับ
มีบ้าน
ครับ
มีรถ
ครับ
ไม่เป็นภาระของใครเป็นหลักของครอบครัวโดยส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
ครับ ครับ โดยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นทุกวันนี้หมูแม่มสอนทุกคนให้รู้ได้ในไทยแดนเนี่ยทุกคนมีอนาคตนะครับ
อือฮึ
ไทยแดนเนี่ยมันเปรียบเสมือนบ้านของครูที่นั่นมีแต่วิชา ศึกษามันให้ดี
งั้นเหมือนครูเองเนี่ยเจอแล้วว่าสิ่งที่ครูรัก
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่ฝันมาโดยตลอดก็คือจุดที่ครูกำลังทำอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับ
ถ้าเรามองย้อนกลับไป ทั้งเด่นทั้งดังทั้งมีเงินมีชื่อเสียงทุกอย่างมีครบและณวันนี้ฝันของครูมีครบทุกอย่างครูรู้สึกยังไง
เขาบอกว่าคนเราเนี่ย มันเหมือนสร้างงานเนาะสร้างงานสร้างฐานะ สร้างชื่อเสียงครูว่า3อย่างครูได้หมด
ค่ะ
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะทำวันนี้เป็นเรื่องการตอบแทนคุณแผ่นดินละ
อือฮึ
ที่เราค่อนข้างทำอยู่บ่อยๆให้ความรู้
อือฮึ
อย่างที่สุดกับวิชาตรงนี้นะฮะเหมือนใครอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเต้นลูกทุ่งเรื่องราวของลูกทุ่งครูสามารถบอกได้อย่างชัดเจน
อือฮึ
ทุกวันนี้คนเรียกครูเทียมทุก คนทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งที่เราเองก็ไม่ได้มีปริญญาบัตรอะไรสักใบเดียว
ค่ะ
ความภาคภูมิใจผมว่าเกิดเป็นมนุษย์แค่นี้ ผมว่าพอนะ
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัว199แต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยา ถ่ายรูปปริญญาหวนมาบ้านเรา
หวานมากค่ะนาน่าค่ะขอบคุณ suggestion มากเลย ต้องบอกว่าในช่วงสุริวิภา Exclusive นะคะ
ค่ะ
เป็นหน้าที่ของสองพลอย
ค่ะ
เขาไปเป็นแดนเซอร์
ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้อง
ไปเป็นแดนเซอร์ให้พี่ต่ายอรทัยค่ะ หรือว่าคุณต่ายนี่แหละ
คุณต่ายเลยพี่ต่ายโอ้โห
เป็นไง เป็นไง
แต่ว่า
ตื่นเต้นเนาะ
ใช่ก่อนที่เราจะขึ้นเวทีเนี่ยนะคะ
สนุก
เราก็ต้องมีการซ้อมกันนิดนึง ถ้าแบบอยู่ดีๆจะไปขึ้นเราก็โอ้ยเราเด๋อไม่ได้ไม่
อือฮึ
เดินไม่ได้
ได้เราต้องซ้อมกันก่อนนิดนึงค่ะ
ไอ้พวกเราเนี่ยเคยเต้นทั่วไปตามที่ต่างๆ ก็ว่ากันไป
ค่ะ
แบบว่าแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบ
กุ้งกิ่งกุ้งกิ่งของเราแต่ว่าเป็น
ใช่ค่ะ
step เคยเต้นมาก่อนไหม
ยังค่ะไม่เคยค่ะพี่แหม่ม
พลอยหออ่ะ
เคยค่ะ เคยเต้น
นี่เขาต้องมีนะ
ต้องมีอยู่แล้วเป็นนักร้องอ่ะ
เขาเป็นศิลปินน่ะ แล้วพลอยรัตน์ล่ะ
หนูไม่เคยเลยค่ะแต่เคยแค่ออกสเต็ปแบบโยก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 เล่นเล่นอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยแบบ มาแต่อย่างเงี้ย <laughs> ยังไม่เคยพี่แหม่มแต่คราวนี้ได้ไปเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบโอ้ยแล้วตอนพวกเราไปถ่าย Exclusive นี่
ค่ะ
เราได้ขึ้นเวทีจริงกับพี่แหม่ม
มันเจ๋งตรงนี้แหละ
พวกหนูได้ขึ้นเวที
มันได้เจ๋งตรงนี้แหละ เอาไปดูกัน
ใช่ค่ะไปดูดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กับครูเทียมค่ะในช่วง
้
Exclusive ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเป็นแดนเซอร์ค่ะ หรือว่าเป็นหางเครื่อง
หางเครื่องนั่นเองแต่จะเป็นแดนเซอร์ของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ
ใช่แล้ว
ก็
ใครใครใคร
เอาคุณต่ายอรทัยนั่นเองใช่ไหมคะครูเทียม
โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าสุดยอดของเมืองไทยมากนักร้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะแต่
คนนี้ครับ
แต่พวกเราเนี่ย
ว่าพวกหนูขอโชว์สเต็ปให้ครูเทียมดูก่อนนะคะว่า
เอาจริงๆมันต้องดูฐานก่อนนะว่าจะยังไง
พวกหนูเนี่ย ใช้ได้หรือเปล่าคะ
ไหนลองดิเอา3 4อ่ะ โอ้โห
ได้ไหมคะครูเทียม
โอ้โห ได้ไหมคะ
มืออาชีพมากๆเลยมืออาชีพแต่มันไม่รู้จะเป็นอาชีพแดนเซอร์อาชีพหางเครื่องหรือจะเป็นอาชีพอะไรนะแต่มันเป็นมืออาชีพ
ยังค่ะ เอามา ใช่
โอเค
อะนะ
ไหมคะ
หนูว่าอาจจะไปเล่นกับตลกคาเฟ่ได้
อ๋อใช่ไหมแต่จริงๆเราบอกว่าการเต้นหรือว่าการรำหรืออะไรทุกอย่างมันเป็นศาสตร์และศิลป์นะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครออกจากท้องแม่มาแล้วแวะเต้นได้เลยนะ
ใช่ไหมคะ
โอ้
ต้องสู่การเรียน
สู่การ
ฝึกฝน
เท่านั้น
เรียน
ฝึกฝน
ฝึกฝน
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาพร้อมด้วยการตั้งใจแล้วเราจะมาเรียนกันค่ะ
นะฮะ ครับ
ว่าเราจะต้องเต้นกับคุณต่ายอรทัยและ
ใช่เลยค่ะ
ครับ
ใช่
ที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นแดนเซอร์แล้วเนี่ยเราต้องมี costume ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องมากจะต้องมีเสื้อผ้าต้อง
โอ้โห อยากไปดูเสื้อผ้าหางเครื่องแล้วก็แดนเซอร์
จริงๆอะ ถ้าอยากไปเลยเดี๋ยวครูพาไปดูเสื้อผ้าข้างบนไปดู
ดีค่ะ ตรงไหนคะตรง
โอ้ยดีเลยค่ะ
กันครับ
นู้นเหรอคะ
ทางนู้นใช่ไหมคะ
ได้เลย
โอ้โห
โอเค
นี่ครูพามาสู่ละนี่คือชุดหางเครื่องนะ
โอ้
เฮ้ยครูขนนกเต็มไปหมดอ่ะ
หางเครื่องจริงๆ ใช่ไหมอยากไหมอะ
ว้า
ว้าว
วโอ้ค่ะ
ครู
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไอ้ยา
เนี่ยเข้าสู่เลยนะเนี่ย
นี่ คือทั้งหมดเลยเหรอคะครูคะ
ครับ
อันนี้คือทุกชุดที่ครูเทียม
ทำมาทั้งหมด
ได้ ไปเต้นมาด้วยแล้วก็ได้ทำมาทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่อันนี้คือชุดที่สะสมเอาไว้
สะสมเอาไว้
ใช่สะสมเอาไว้
กี่ปีคะครูคะได้ขนาดนี้ค่ะ
โห เกือบ